เร็วหมาป่าลาพิโนอาเจไอโอ
อืม สนุกไหมคะ
ดูอาหมาป่าทำอาหารให้พวกเราจระเข้ พวกเรา
หมาป่าภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หมาป่า
อ้าว
เป็นวุ้บ
อ๋อบูฟ แล้วจระเข้ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
ไล ไม่ใช่จระเข้จระเข้จระเข้เป็นครอกโคได
แล้วสิงโตภาษาอังกฤษว่า
เป็นเป็นสิงโตไม่ใช่สิงโตสิงโตเป็นไลเอน
Lion เลยเหรออื้อหือสำเนียงเวอร์
ใช่
เอาแล้วหมาล่ะหมาภาษาอังกฤษว่าอะไร
หมาตัว ไม่ใช่หมาตัวเกิด ฮุบ
Wolf เหรอ
บุ๊บ
อือหือ น่ากลัวไหมคะ
ไม่กลัว
น่ากลัวภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
อันนี้หมาตัว
น่ากลัวมากเลยภาษาอังกฤษว่าอะไร ฮะ
ชาเดวี
เก่งมากลูก